ตรงไปอีกสิบกิโลเมตร
สิบกิโลเมตร
นี่ ชิบหาย
สิบกิโลเมตร
ใครจะให้ผมไปต่อครับกดไลค์กดไลค์กดไลค์หน่อย เฮ้ยมันมีทางไปว่ะ
อะไร
ต้นไม้แดง
ต้นไม้แดงมาคุ้ยเอ้ยว่ามันสี
สัญลักษณ์อีหยังนี่
มันแมนแนวบ่นี่ฮะ
เขียนอะไรวะ
มึงบ่เกรงใจรถบีเอ็มกูเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพอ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 
เสียงเตือนเต็มรถเลย
เฮ้ยเชีย
พอให้อีเหี้ยกูระแวงเลยสัตว์ จักสร้างจักเสือจักเอียงดอกเด้อนี่ชิบหายละ
เตือนเต็ม
เขตทหารพระวาสีแดง
นี่ไง
ผมกำลังจะเดินทางไปปราสาทสำโรง ที่ประเทศกัมพูชานะครับอยู่ติดชายแดนบ้านผมเลยนะครับ แล้วก็เอารถข้ามฝั่งมานะครับ
บาท
นี่มีบ้านคนครับแต่บ่มีคน ไม่มีคนนะครับ
เขาเขาขี่มากกับโดนอะไรได้ แต่ว่าคือเห็นทางไอ้ลังเดียว
คือตอนนี้กูเองเสียวอะไรเหี้ย
เลี้ยวขวา
เปล่านี่
แม่งเอ้ยมึงพากูไปใส่นี่เลี้ยวขวานะครับ
เสียงมันต่อ
มึงพากูไปใส่ นะครับ
ทางไปปราสาทนี่ไง
ปราสาทอะไรปราสาทอะไร
ประสาทเนี่ย
ปราสาทนี่ไงสำโรงนี่ไง
นะครับ ปราสาทสำโรงประเทศกัมพูชานะครับนี่คือประเทศกัมพูชานะครับแล้วคือตอนนี้กูคือระแวงมาก
มาแบบบ่ได้ตั้งใจบนนี้ด้วยยังไง
นะครับ ครับเราตั้ง จี พี เอส ไปกันเองนะครับ
เริ่มบ่มีคืนแล้วนะเป็น สามจี แล้ว
ไม่มีคลื่นด้วย
ตรงไปอีกสิบกิโลเมตร
สิบกิโลเมตร
นี่ ชิบหาย
สิบกิโลเมตรกูว่ากลับดีกว่า เหี้ยเอ้ยกลับดีกว่าคือเส้นทางนี้อีกสิบกิโลเมตรถึงปราสาทนะครับ
ประสาท
กูสิไปปราสาท นะครับสิพอยังก่อนนะครับ เอ้ย
มือ
ไปนี่ได้บ่ไปนี่ได้บ่
<laughs>
ไปใส่ละ ขึ้นบ่มีเดาทางตัวที
เดี๋ยวเดี๋ยว
คืนบ่มีบาดนี้
คือ
จี พี เอส บอกทางบ่ได้
นี่บาทนี่
ไปไสล่ะบาดนี้ทางแยก
ที่ซ้ายหรือที่ตรงบาดนี้
นี่
กูว่ากลับดีกว่าป่ะ
กลางเนี่ย
ฮะ
เขาผ่านมากันหลายโค้งแล้วจำกันได้อยู่วันนี้
ขับรถเที่ยวครั้งแรกครับ
นะครับตอนนี้เราอยู่ที่
ไหนก็ไม่รู้
<laughs> อยู่ที่กัมพูชานะครับอยู่ที่ประเทศเขมรนะครับคือเราจะไปเที่ยวปราสาทนะครับตอนนี้เรา คือตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้ชายแดนบ้านผมอะใกล้แน่นอนนะครับแต่ว่าคือกูจะไปไหนครับตอนเนี้ย
ปัญหาคือสัญญาณไม่มีแล้ว
คือสัญญาณก็
มันขึ้น สามจี ครับตอนเนี้ย
เฮ้ย
อ่า
ดูไม่ได้เลย
ยังมีอยู่
นะครับ
สามจี คือดูไม่ได้แล้ว
เราตั้ง จี พี เอส ไปเขาบอกอีกสิบกิโลนะครับ
แล้วมันเป็นทางแยกไงประเด็นมันผ่านมาสิบกิโลแล้วมันเป็นทางแยกไปทางไหนต่อ จะไปต่อ
บอกแน่สิไปทางไหน ซ้ายหรือขวา
รู้เรารู้จากร่องรอยถนนนะครับน่าจะเป็นตรงมากกว่า
ทางหลักใช่ไหม
มันอาจจะเป็นทางลัดปะ
ก็เป็นวิธีสังเกตนะครับว่าทางไหนเป็นทางหลัก
อ่านี่คือทางลัด
ถ้าหลงทาง
ถ้าถ้าถ้ามีรอยยางก็คือทางหลักอย่างรอยยางทั้งสองในห้าเลย
ไม่แต่ว่าตรงนี้มันหนากว่าไอ้ตรงนี้ก็มีห้อยยางเนี่ย คือแบบมึงพากูไปไหน นะครับเราเดินทางมาประมาณ จากที่สิริบอกว่าเหลือสิบกิโลนะครับ
ตอนนี้
เข้ามาประมาณหาหกโลแล้วครับก็คือนะครับเราเข้ามาใน เข้ามาในเฮียอะไรเนี่ย
หน่อยลงหน่อยลง
มันคือหน่อยโลกหน่อยโลกบนต้นไม้แต่เราเป็นตะยานเนาะ
อืม
ทางแบบทางพอดีรถเลยอะ
อือ แม่งเอ้ย นะครับ
สวนไม่ได้นะทางโค้ง
เอ้ยมันมีร่องร่องเอียงอะ
ทางสร้างยางวะ
กูบกล้าลงหนุ่มเด้อนี่ ฮะ ไปทางไหนต่อ
มันจะคำเลยสี่โมงอะไรพี่น้อง
ตอนนี้คือเวลาสี่โมงยี่สิบนะครับ
สี่หายเลี้ยวแล้วกูเข้าไปกูจะออกได้ไหม
คือ คือยังไงนะครับเนี่ยตอนเนี้ย กูว่ากลับดีกว่าว่ะ
ฉัน มาทำอะไรที่นี่
เสียเมียกับป้ามาตลอด
เฮ้ยพอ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 
ฮะ
พอกลับดีกว่า กลับ
ใครจะมาแต่ว่า
ฮะ
หอดใส่
ฮอดใสแม่งคือ คือมันดู จี พี เอส ไม่ได้นะครับตอนนี้ครับเพราะมันไม่มีคลื่น กูว่ากลับดีกว่าว่ะ
แล้วเราก็ผ่านมาหลายเส้นแล้ว
ฮะ
อ๋อกลับรถได้ไหนหรอ
ไปได้ปะวะ
มันบ่ใช่แม่งกูอุตส่าห์ดีใจกูคิดว่าสายไฟแม่งก็ไอ้หักไหม แต่มันมีมันเป็นถนนนะครับถนน
น่าจะเป็นหนนชาวบ้านนะ
กูว่ากลับดีกว่าแล้วกลับรถตรงไหนเนี่ยทีเนี้ย
กลับไปได้พ่อ
ถนน อาจจะเป็นถนนหลักเขาหรือเปล่า
แม่มึงเออ
กลับรถไม่ได้นะเพื่อนทุกคนประเด็น
นะครับ
ต้องไปต่ออย่างเดียวครับพี่น้อง
กูสิบ่ไปเจอทหารเขมรหิวบ่
ห่วย
ฮะ
งานเขาเลยเนาะ
ลงล่ำไปเด้
บุกลุกสิ
เบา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  แล้วกลับรถตรงไหนทีเนี้ย กลับดีกว่าว่ะมากูถอยเองกูถอยกลับเอง กูถอยกลับยาวๆเอง
เดี๋ยวว่า มันยังไปไหนอยู่ด้วยเหรอ
มันไป
ยังสิไปอีกนะ
มันยังมีทางอยู่
พอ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 เดี๋ยวกูถอยเอง
มันยังมีทางอยู่ไปไปอีกนิดไหม
มันแหงหน่อยลงไปหนาแม่มึงทีล่ะ
ไป
หน่อยนิดเดียวเองเดี๋ยวเราก็ถึงแล้ว
ฮะ
อาจจะพบแบบ
แม่นะ
ไปเองหน่อยเด้อนี่
พอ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 ถอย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 มังกูขับเอง
อืมเจอหอดแล้วเนี่ยมันลงเริ่มลงแล้วแสดงเมื่อกี้เขาขึ้นเขา
มันลงเขาดิเย้ยมันทางลงเขาเบิ่งเบิ่งพอพอก่อนพอก่อน
มันอาจจะไปทะลุประเทศไทยก็ได้ด้วย
โอ้โหมึงคิดว่ามันจะทะลุง่ายขนาดนี้เหรอ
โอ้มันอาจจะมี
โมเมนต์เส้นทางนี่บ่ที่ยิงรักแล้วนี้นะ
เฮ้ย
เอออาจจะเป็นช่องนี้ก็ได้เพื่อนเปิด
พอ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  พอมึงเชื่อกูเหอะมันยิ่งลงเขากูกูเสียวว่ะกูเสียวว่ะกูหลุด
ใครจะให้ผมไปต่อครับกดไลค์กดไลค์กดไลค์หน่อย เฮ้ยมันมีทางไปว่ะหนึ่งต้นไม้แดง
อะไรนี่ ต้นไม้แดงมาคุ้ยเอ้ยว่ามันสี
สัญลักษณ์อีหยังนี่
มันแมนแนวบ่นี่ฮะ
เขาพ่นสีไว้ได้นี่
แม่งเอ้ย
เขตอะไรปะเนี่ย
ฮะ
เขตอะไรวะ
มึงบ่เกรงใจรถบีเอ็มกูเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพอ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 
เสียงเตือนเต็มรถเลย
เฮ้ยเชี่ย
พอให้ไอ้เหี้ยกูระแวงเลยสัตว์ จักสร้างจักเสือจักเอียงดอกเด้อนี่
เชี่ยเฮ้ยมีมีมีธงแดงว่ะเขตทหารปะเนี่ย
ลงลงลงไปเบิ่งบ่
เฮ้ยเฮ้ย
ชิบหายละไอ้สัส
ชิบหายแล้ว
นี่นี่ไง
เขตทหารปะวะสีแดง ไปดูไหมดียังไง
บ่บ่กูบ่อยากลงเลย
เอาไงทุกคน
ลองลงดิไหม
เราลงมาดูก่อนไหม
นี่สิลงอยู่วะกล้าลงอยู่ลง
บ่กล้าลงดอก
โอ้ยถึงหิวไว้นะเด้ โอ้ย
คือ ไปต่อกูก็ไม่ไปหรอกครับเนี่ย
เอ้ยอู้นะ
อาจจะเป็นเขาเรียกว่ายังก็สุดเขตสุดเขตดินแดงหรือเปล่าครับ มีริบบิ้นแดงมีผ้าแดงปิดไว้ เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้
โอ้ย
เอาข้าวลิงมาส่งด้วยนะทุกคน
เสียวแล้วตอนนี้
ได้ยินเสียงพวกสัตว์ป่าบ่
อืม
กุ๊ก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 พวกนกพวกหยังพวกไอ้เนี่ยเสียงจักจั่นบ่เสียง
โอ้ยขนลุก
มึงดูข้างบนนี่ทุกคน
ขนคิงลุก
ประเด็นคือมีผ้าแดงตัวนี้คนก็คือเขตมาเขตทหารปะ
เออไว้กลับกลับกลับผมว่าหน้าเราจะเราไม่น่าไปต่อดีกว่า
เขตทหารเนาะ ซูมไปได้ซูมไปได้ไหมตรงผ้าแดงโอเคเราอาจจะมีกับระเบิดหรืออะไรก็ไม่รู้นะ
คือปัญหาอย่างนี้นะครับ จี พี เอส เราดูไม่ได้นะครับ แล้วเราก็ต้องกลับนะครับ
ทริปแรกของพวกเรานะครับ มาเที่ยวต่างประเทศ
เรา
ใครอยากให้พวกเราไปเที่ยวไหนบ้าง
อยู่ เราอยู่ประเทศ
คอมเมนต์มาหน่อยทริปแรกก็ประสบความสำเร็จแล้ว
ตอนนี้เรา คุณแจ็คซีบอกจะเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ประเทศกัมพูชานะครับ เราจะไปปราสาทอ่าสำโรงกันนะครับ ทีเนี้ย จี พี เอส มัน อ่าคือเดี๋ยวก็สัญญาณเน็ตบ่มีนะครับแล้วก็
สัญญาณไม่ดีครับ มันให้มันให้ไปทางนั้น
โทษ
มันให้ไปทางโน้นครับ
มึงก็มึงเบิ่งทางอยู่นะ กลับดีกว่าครับ
โอ้ย
กลับดีกว่าครับ แล้วก็ช่วยจำจำช่วยจำทางกลับกูด้วยแล้วกูขับเองกูต้องขับดอก
โอ้โห
นะครับ
โอ้โหปลาปลาปลาอื้อหือจะไปต่อหรือจะพอสำนี้